สวัสดีค่ะ วันนี้อิงพาทุกคนนะคะมาเยี่ยมชมรถไฟฟ้าที่โดดเด่น แล้วก็มาแรงในงาน Bangkok International Motor Show สองพันยี่สิบห้า นะคะ ซึ่งจัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ถึงวันที่ หก เมษายนนี้ค่ะ ที่ Impact Challenger Hall หนึ่งถึงสาม นะคะ เมืองทองธานีค่ะ ก่อนที่เราจะไปเยี่ยมชมรถไฟฟ้าด้านในนะคะ ถ้าคุณมองหาการเติมเต็มประสิทธิภาพการป้องกันแสงแดด จากฟิล์ม สาม เอ็ม Crystalline เรามีโปรโมชั่นให้ด้วยค่ะ จนถึงวันที่ หก เมษายนนี้ ถ้าคุณติดตั้งกับเรานะคะ เราแถมไปเลยค่ะ กับลำโพง Marshall Bluetooth นะคะ มูลค่า สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จำกัดเพียง ยี่สิบ สิทธิ์เท่านั้นค่ะ แดดจ้าไม่กลัว กลัวจองคิวไม่ทันค่ะ เพราะว่าติดฟิล์ม สาม เอ็ม Crystalline นะคะ ได้ลำโพง Marshall Bluetooth ไปใช้ฟรีๆกันเลยค่ะ จองคิวกันได้เลยนะคะ ที่ LINE at S P M S dot E S T ค่ะ มาที่ค่ายแรกกับ บี วาย ดี ค่ะ กับ บี วาย ดี Atto ทู ตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นรถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บี เอส ยู วี ห้า ที่นั่งค่ะ ขนาดเขาจะอยู่ที่ประมาณ Toyota Yaris Cross นะคะ วาง position ตัวเองให้อยู่ระหว่างเจ้าตัวเล็กอย่าง บี วาย ดี Dolphin นะคะ กับพี่ใหญ่อย่าง บี วาย ดี Atto ทรี นั่นเองค่ะ และนี่คือ บี วาย ดี Shark ซิก ดี เอ็ม โอ นะคะ กระบะไฟฟ้าที่พร้อมพาคุณลุยทุกเส้นทางด้วยรูปร่างที่มีความบึกบึนแล้วก็แข็งแกร่งค่ะ ตัวนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ จองจำกัดในงานมอเตอร์โชว์เพียงแค่ ห้าร้อย คันนะคะ แล้วก็พร้อมส่งมอบในเดือนกันยายนค่ะ นี่คือ ซี ศูนย์ ห้า ดี เอ็ม ไอ ค่ะ รถยนต์ Eco Sedan Plug-in Hybrid คันแรกของ บี วาย ดี ค่ะ โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่สวยแล้วก็โฉบเฉี่ยวนะคะ ตามสไตล์แนวคิดของ Ocean Series นั่นเองค่ะ ระบบพลังงานและประสิทธิภาพหนึ่งในจุดเด่นของ ซี ศูนย์ ห้า ดี เอ็ม ไอ ก็คือระบบ บี วาย ดี ดี เอ็ม ไอ ห้าจุดศูนย์ พี เอช อี วี เมื่อเติมน้ำมันเต็มถังและชาร์จเต็มสามารถขับได้ระยะทางรวมถึง สองพัน กิโลเมตรเลยค่ะ บี วาย ดี Seal รับส่วนลดสูงสุด สามแสน บาท ส่วน บี วาย ดี Dolphin นะคะ ส่วนลดถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท บี วาย ดี Atto ทรี ค่ะ ส่วนลด หนึ่งแสน บาท บี วาย ดี Sealion เซเว่น ค่ะ ส่วนลดที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ส่วน บี วาย ดี Sealion ซิก ดี เอ็ม ไอ Plug-in Hybrid นะคะ ส่วนลดจะสูงถึง หนึ่งแสน บาท โปรโมชั่นทั้งหมดนี้นะคะ ภายในงาน Motor Show สองพันยี่สิบห้า ตั้งแต่วันนี้ถึง หก เมษายน พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ มาต่อกันที่รถไฟฟ้าแบรนด์ดังอีกหนึ่งแบรนด์นะคะกับ AION ค่ะ และด้านหลังอิงตรงนี้ก็คือ AION ยู ที ค่ะ รถไฟฟ้าขนาดเล็กคู่แข่งกับ บี วาย ดี Dolphin ค่ะ Ora Good Cat ค่ะ เอ็ม จี โฟร์ แล้วก็ Neta V นั่นเองนะคะ นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้ บี วาย ดี Dolphin ต้องปรับลดราคาลงถึง หนึ่งแสน บาทค่ะ จองภายในงานเนี่ยรับส่วนลดราคาอาจจะอยู่ที่เพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่น กว่าๆเท่านั้นค่ะ มาต่อกันที่ เอ็ม พี วี หรูพลัง Plug-in Hybrid สามร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้าค่ะ ตัวนี้วิ่งได้ไกลทั้งระบบถึง หนึ่งพันสามสิบสอง กิโลเมตรเลยค่ะ กับรุ่นนี้เลยนะคะ พี เอช อี วี แก๊ก เอ็ม แปด ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าราคาเปิดตัวเนี่ยไม่แรงเลยนะคะ อยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า ล้านบาท และดูรูปร่างท่าทางทุกอย่างของเขาก็คือสวยมากเหมือน Iron Man เลยค่ะ มาที่บูธของ Zeekr กันบ้างค่ะ กับ Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ นะคะ รถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบ C เอส ยู วี ค่ะ ราคาคาดการเปิดตัวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านแปดแสน บาทกว่าๆประมาณนี้นะคะ คร่าวๆ แต่ว่าจะเป็นราคาที่พร้อมเปิดตัวและพร้อมส่งมอบนะคะ ช่วงไตรมาสที่ สี่ ของปี สองพันยี่สิบห้า นี้ค่ะ มาต่อกันที่บูธของ Deepal กันบ้างค่ะ กับ Deepal เอส ศูนย์ ห้า ที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยแล้วค่ะ สามารถเลือกได้ สอง แบบเลยค่ะ ทั้งแบบ บี อี วี หรือว่ารถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมถึง อาร์ อี อี วี Extended Range แบบ Plug-in Hybrid นั่นเองค่ะ เวอร์ชันไฟฟ้าล้วนค่ะ บี อี วี เริ่มต้นที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เวอร์ชันขยายระยะทาง อาร์ อี อี วี เริ่มต้นที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะสำหรับแบรนด์รถญี่ปุ่นที่ดังมาก ๆ อย่าง Honda นะคะ ปีนี้พร้อมสู้ศึกรถไฟฟ้าอย่างเต็มกำลังแล้วค่ะ กับ Honda อี เอ็น วัน ค่ะ รุ่นนี้เป็นรถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คันแรกของแบรนด์ Honda ที่จำหน่ายในประเทศไทยเลยนะคะ พร้อมราคาเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มาต่อกันที่รถไฟฟ้าจากค่ายญี่ปุ่นอีกหนึ่งแบรนด์นะคะ นั่นก็คือ Mazda นั่นเองค่ะ กับ Mazda ซิก อี หรือว่าที่จีนเรียกว่า Mazda อี ซี ซิก นั่นเองค่ะ คันนี้ถือเป็นรถไฟฟ้าคันแรกจากแบรนด์หรือว่าค่ายของ Mazda เลยนะคะ ซึ่งจะเปิดตัวประมาณปลายปีนี้ค่ะ ใครที่มองหารถไฟฟ้านี่เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่เจ๋งมากๆค่ะ ยังคงพาทุกท่านมาอยู่ที่บูธของรถญี่ปุ่นค่ะ กับนิสสันนั่นเองค่ะ และคันนี้นะคะ นิสสัน Serena e-Power ซี ยี่สิบแปด ค่ะ รถนำเข้าออปชั่นจัดเต็มแต่ว่าราคาเนี่ยคบได้ค่ะ กับรถ เอ็ม พี วี นะคะ เจ็ดที่นั่งแบบครอบครัวราคาเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ถ้าคุณมองหารถไฟฟ้าคันใหม่ หรืออยากสัมผัสประสบการณ์การขับขี่แห่งอนาคตนะคะ เรียนเชิญกันได้เลยที่ Bangkok International Motor Show สองพันยี่สิบห้า ค่ะ มาทดลองขับขี่ มาทดลองดูแล้วก็เยี่ยมชมกันก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจค่ะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ อย่าลืมปกป้องรถคู่ใจของคุณด้วยฟิล์มกรองแสง สาม เอ็ม ค่ะ ฟิล์มกันร้อนอันดับหนึ่งที่ช่วยกันความร้อนสะท้อน ยู วี และช่วยเพิ่มความเป็นส่วนตัวในทุกเส้นทางที่คุณเดินทางไปค่ะ อย่าลืมติดตามโปรโมชั่นต่างๆของเราได้ทุกช่องทางออนไลน์นะคะ SPMS-EST ที่หนึ่งเรื่องฟิล์ม